เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขก็ได้มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคย เรื่องของการศึกษาพระอภิธรรม คือเป็นคัมภีร์พระปรมัตถธรรมหรือที่จะเรียกว่าปรมัตถเทศนา คือที่พระพุทธองค์ทรงพิจารณาเห็นว่าพระอภิธรรมนี้เป็นพระธรรมที่เป็นของจริง การแสดงพระธรรมของพระองค์นั้นแสดงสองประการคือหนึ่งแสดงโดยยกอุปมาเปรียบเทียบยกบุคคลขึ้นมากล่าวอ้างอย่างนี้ก็เรียกว่าปุคลาธิฐาน แต่การแสดงพระอภิธรรมเรียกว่าปรมัตถเทศนา พูดถึงแต่สภาพความจริงเรียกว่า ธรรมาธิฐาน ยกธรรมขึ้นมากล่าวมาอ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว พระองค์ได้ทรงพิจารณาว่าพระธรรมคำสอนที่จะไปเหมาะสมกับอัธยาศัยของพุทธมารดาคือ สันดุสิตเทพบุตรพุทธมารดา ก็ทรงพิจารณาเห็นว่าพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นะเป็นคัมภีร์ที่เป็นพระธรรมเทศนาที่เหมาะสม กับอัธยาศัยของพุทธมารดา พระพุทธองค์จึงได้ทรงนำเอาพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ไปเทศโปรดพุทธมารดาในพรรษาที่6เทศเจ็ดคัมภีร์เลยท่านบอกว่าแสดงอยู่ถึง3 เดือนในเมืองมนุษย์ถ้าเปรียบเทียบเวลาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เหมือนแสดงธรรมเทศนากันเดียวจบ สันดุสิตเทพบุตรพุทธมารดาได้ฟังพระธรรมเทศนาแล้ว เรียกว่าได้บรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคลโสดาบัน นี่พระอภิธรรม พระอภิธรรมแม้จะฟังไม่รู้เรื่องแต่ก็ ตั้งใจฟังสังวัทยายสวด อย่างที่ลูกศิษย์พระสารีบุตร500ในสมัยอดีตชาตินู้นในศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนพระพุทธเจ้าของเราอุบัติเกิดขึ้นมาในโลก ท่านพระสารีบุตรนี้ท่านได้ไปสังวัทยายพระอภิธรรมอยู่ในถ้ำลูกศิษย์ของพระสารีบุตรในสมัยนั้นเกิดเป็นครั้งคราวหนูอยู่ในถ้ำนั่นแหละ ได้ยินเสียงพระอภิธรรม ที่พระสารีบุตรในอดีตชาติที่ท่านได้สังวัทยายสวด เป็นเหตุเป็นปัจจัยเมื่อฟังไม่รู้เรื่องแต่ว่าด้วยจิตอันเป็นกุศลนี้คือเสียงธรรม ความคิดว่านี้คือเสียงธรรมเท่านั้น ตายจากมนุษย์ผุดไปเกิดเป็นเทวดา กุศลกรรมอันตักเตือนตายจากเทวดามาเกิดที่เมืองปาตลีบุตรเมืองปัตตนะ พระสารีบุตรไปบิณฑบาตในเมืองนี้เด็กๆ500เวลาตายจากค้างคาวไปเกิดเป็นเทวดาจุติมาเกิดก็มาเกิดในตระกูลหมู่บ้านชาวประมง ที่เมืองปัตตนะ พระสารีบุตรไปบิณฑบาตเด็กๆเหล่านี้เห็นพระสารีบุตรความเกื้อกูลกันมาแล้วในชาติปางก่อน โบราณท่านบอกว่าทำบุญร่วมญาติตักบาตรร่วมขันปลูกดอกไม้ร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกัน พอเด็กเหล่านั้นได้เห็นพระสารีบุตรเกิดความรักเหมือนคนเคยคุ้นเคยกันมาก่อน เกิดสนิทสนมกับท่านพระสารีบุตรพระสารีบุตรไปณสถานที่ใดเด็ก500เหล่านี้ก็ติดตาม ท่านพระสารีบุตรก็ถามว่าพวกหนูหนูอยากบวชกันไหม เด็กๆเหล่านั้นก็บอกว่าอยากบวชสิครับว่าใครจะให้ผลบวชล่ะ ก็เรานี่อย่างไร เราจะให้บวช เด็กๆเหล่านั้นก็ไปลาพ่อลาแม่ คนที่มีอัธยาศัยร่วมกันพ่อแม่เห็นพระสารีบุตรก็มีความเห็นร่วมกัน อนุญาตให้ลูกๆบวช ในพรรษาที่6นั่นแหละพระสารีบุตร เมื่อพระพุทธเจ้าไป แสดงธรรมโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พอถึงตอนเช้า พระพุทธเจ้าก็เสด็จไปบิณฑบาตที่อุตรกุรุทวีป ในจักรวาลหนึ่งมี4ทวีปนะ ทวีปทางทิศเหนือท่านเรียกว่าอุตรกุรุทวีป ทางทิศตะวันออกเรียกว่า ปุพพวิเทหทวีป ทวีปทางทิศตะวันตกของภูเขาจักรวาลเรียกว่าอปรโคยานทวีป ส่วนทวีปที่เราอาศัยที่ชมที่มีต้นไม้ว่าเป็นไม้ประจำทวีปเรียกว่าชมพูทวีป พระพุทธองค์นั้นได้ไปบิณฑบาตที่อุตรกุรุทวีป เสร็จแล้วก็มาฉันที่ป่าไม้จันทร์ พระสารีบุตรก็ต้องเหาะไปปฏิบัติอุปถัมภ์บำรุงดูแลน้ำใช้น้ำฉัน แล้วสอบถามกันว่าวันนี้แสดงถึงข้อใดข้อไหน พระพุทธองค์ก็ ทรงแสดงให้แก่พระสารีบุตรฟังโดยสังเขปนัยคือโดยย่อ แต่พระพุทธเจ้าไปแสดงแก่เทวดาเขาเรียกว่าวิถารนัยคือแสดงโดยพิสดาร เมื่อปฏิบัติวัดถากพระองค์ ทรงเสวยพระกยาหารเป็นที่สำราญแล้ว พระพุทธองค์ก็กลับไปเทวโลก แล้วพระสารีบุตรก็ได้นำพระธรรมเทศนาเกี่ยวกับเรื่องพระอภิธรรม มาเทศสอนลูกศิษย์ตั้ง500พอออกพรรษาลูกศิษย์ก็ได้บรรลุธรรมเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในคัมภีร์อภิธรรม7คัมภีร์ โบราณเวลา นึกถึงผู้มีพระคุณคือคุณพ่อคุณแม่ ผู้เฒ่าผู้แก่บางคนเนี่ยไม่มีลูกชาย ที่จะบวชตอบบุญแทนคุณผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็เลยไปซื้อคัมภีร์อภิธรรมเป็นผูก7คัมภีร์เอาไปถวายวัด แต่ก็ยังว่าโยมมันเป็นคัมภีร์ที่ละเอียดลึกซึ้งศึกษายากเข้าใจยาก เอาไปถวายวัดก็ไปบูชาไว้ เวลาเมื่อศึกษาไม่รู้เรื่องก็เก็บไว้ในตู้ ต่อมาก็เห็นว่าคัมภีร์นี้ ว่า ผู้ใดได้นำไปสวดได้นำไปสาธยาย ก็สามารถที่จะตอบบุญแทนคุณผู้เป็นพ่อเป็นแม่แม้แต่บุคคลผู้ทำปิตุฆาตอย่างพระเจ้าอาชาติศัตรู ได้อุปถัมภ์บำรุงสังคายนาร้อยกลองพระธรรมวินัยในปฐมสังคายนาเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว3 เดือน พระเจ้าอาชาติศัตรูในปรงพระชนพระราชบิดาคือพระเจ้าพิมพิสาร โทษหนัก เป็นอนันตริยกรรมแทนที่จะไปตกอเวจีมหานรก กุศลกรรมที่ไปอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา ยกย่องพระอภิธรรมขึ้นมากล่าวมาอ้าง ยังสามารถทำให้โทษเบาบางลงแทนที่จะไปตกอเวจีมหานรกกลับมาตกแค่นรกขุมบริวารเรียกว่าโลหะคุมพี เป็นหม้อนรกร้อน กรรมที่พระเจ้าอาชาติศัตรูคบมิตรผิดคือพระเทวทัต แต่ว่าพระเจ้าอาชาติศัตรู เขาเรียกว่าประเภทที่ต้นคด ปลายตรง ได้มากลับมานับถือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำความเห็นถูก ในที่สุดพระเจ้าอาชาติศัตรูหลังจากพ้นจากโลหะคุมผีนรกแล้ว จะได้ไปเกิดเป็นพระปัจเจกับพระพุทธเจ้าชื่อว่า วิชิตาวีนะวิชิตาวีนี่ก็เป็นอานิสงส์ แห่งการอุปถัมภ์บำรุง เพราะฉะนั้นเวลาผู้เป็นพ่อเป็นแม่เวลาล้มเสียหายตายเสียจากประเพณีของคนไทยก็ยึดถือธรรมเนียมนี้มี พระพุทธเจ้านำเอาอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ไปเทศโปรดพุทธมารดา ญาติโยมเห็นอานิสงส์ว่ามันมากมายขนาดนั้น เวลาพ่อตายก็ดีแม่ตายก็ดีจึงนิมนต์พระสงฆ์จำนวนมากมาเทศแจง เรื่องพระสูตรพระวินัยเรื่องพระอภิธรรม เนี่ยก็เป็นธรรมเนียมประเพณีกันมา นอกจากนั้นแล้วก็มีการสวดพระอภิธรรม เนี่ยที่เอาอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์มาสวดในงานศพก็นึกถึงประเพณีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นตัวอย่าง ในอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ก็มีอักษรย่อว่าสังวิ ทาปุกะยะปะ คำว่าสังมาจากคำว่า ธรรมสังคณี คือหมวดหมู่แห่งพระธรรมที่มาร้อยกรองเป็นหมวดเป็นหมู่ เช่นเวลา ญาติโยมไปงานศพ มาติกาบางสกุล ก็สวดอุเทศแห่งธรรมว่ากุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมานี่แหละ การสวดให้พร้อมกัน จะสวดกี่รูปกี่องค์สวดไปแล้ว ทำให้เหมือนกันมีแนวทางเดียวกัน นั่นแหละเขาเรียกว่าธรรมสังคณีแปลว่าสวดพร้อมกัน ส่วนคัมภีร์ที่สองเรียกว่าวิมาจากคำว่าวิพัง วิพังตัวนี้แปลว่าจำแนกแยกธาตุแยกขันธ์ แยกอายตนะแยกธาตุ อย่างว่าปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทก็คือกับแยกขันธ์ห้ามันมีอะไรบ้างอ๋อขันธ์ห้าก็มีรูป ขันธ์ห้าก็เวทนาขันโทมีเวทนาขันธ์ สัญญาขันโท สัญญาขันธ์ สังขารขันโทสังขารขันธ์วิญญาณขันโท วิญญาณขันธ์ แล้วท่านก็ถามต่อไปว่าตัทธกตโม รูปขันโทก็รู้รูปขันธ์มันเป็นอย่างไรนะยังกินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปนังนะอัจฉตังวาพหิทังวา ว่ารูปเราใดเราหนึ่งที่เป็นอดีตก็ดีอนาคตก็ดีปัจจุบันก็ดีภายในก็ดีภายนอกก็ดีหยาบก็ดีละเอียดก็ดี สุขุมก็ดีประณีตก็ดีไกลก็ดีใกล้ก็ดีนะ บุคคลพึงกระทำการรู้แจ้งนั่นแหละท่านจึงเรียกว่ารูปขันธ์เนี่ยคำว่าวิภังแปลว่าจำแนกแยกธรรมนะแยกธรรม หมวดที่สามเรียกว่าธาตุกถาธาตุ มาจากคำว่าธาตุกถา ประกรณ์ที่จำแนกแยกธรรมพูดถึงธาตุเป็นที่สุดไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลนะไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีเราไม่มีเขา จำแนกโดยขันธ์โดยอายตนะโดยธาตุเป็นที่สุด ว่าอย่างร่างกายนะสมมติว่าอย่างร่างกายของเราเนี่ยมองให้เห็นดึงออกจากคัมภีร์หน่อย ร่างกายของเราเรียกว่ารูปขันธ์นี่แหละญาติโยม ว่าโดยขันธ์เป็นรูปขันธ์ว่าโดยเป็นอายตนะในรูปขันธ์นี่มีอายตนะ10นะ10ทั้งกึ่ง โอราลิกรูป12เป็นโอราลิกายตนะ10สุขุมรูปเป็น นะมันก็เป็นธรรมายตนะอย่างนี้เป็นต้น เป็นอายตนะเป็นธาตุเป็นอายตนะเป็นธาตุ ประกรณ์ของธรรมที่จำแนกแยกโดยความเป็นธาตุเป็นที่สุดไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลแม้ขันธ์ก็จำแนกโดยธาตุ แม้อายตนะก็จำแนกลงสุดลงความเป็นธาตุแม้สัจจะก็จำแนกแยกลงโดยความเป็นธาตุ ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลฉะนั้นประกรณ์นี้จึงชื่อว่าธาตุกถานี่สามประกรณ์แล้วนะโยมนะหนึ่งธรรมสังคณีสวดพร้อมกันสองวิภังค์แปลว่าจำแนกแยกธรรมสามธาตุกถาประกรณ์ที่จำแนก โดยความมีธาตุเป็นที่สุด สี่ปุคคลบัญญัติพูดเรื่องบัญญัติเรื่องขันธ์เรื่องอายตนะเรื่องธาตุเรื่องสัจจะเรื่องอินทรีย์เรื่องบุคคล บัญญัตินะชะปัญญติโยบัญญัติหกอย่างขันธปัญญติร่างกายเขาเรียกว่ารูปขันธ์เนี่ย เขาเรียกว่าขันธ์เป็นรูปขันธ์เป็นบัญญัติที่มีสภาวะรับรองนะคำว่าสภาวะก็คือเป็นเรื่องของปรมัตถธรรมรับรองนั่นเองเขาเรียกว่าบัญญัติเรื่องขันธ์ เรื่องอายตนะว่าจักขุคือตา อายตนะคือรูปเรียกว่ารูปายตนะรูปายตนะคือรูปมากระทบตาคือจักขุประสาทเป็นจักขายตนะ อย่างนี้เป็นบัญญัติบัญญัติอันนี้ท่านเรียกว่าวิชมานบัญญัติบัญญัติที่มีสภาวะปรมัตถธรรมรับรอง ญาติโยมฟังไปก่อนนะ อย่างมหาบุญช่วยอย่างนี้เป็นบัญญัติแท้ๆไม่มีปรมัตถ์รับรอง ชืดไม่มีบัญญัติแต่ว่า จักขุประสาทอย่างนี้มีสภาวะธรรมรับรองนี่เขาเรียกว่าปุคคลบัญญัตินะ บัญญัติ6ประการ คัมภีร์ที่4คัมภีร์ที่5เรียกว่ากถาวัตถุ เป็นประกรณ์ที่สอบถามเรื่องสภาวะธรรม ว่า อันนี้คือบุคคลใช่ไหมอันนี้บุคคลควรทำให้แจ้งอันนี้บุคคลที่ควรกระทำให้แจ้ง นี่เขาเรียกว่ากถาวัตถุ ถามให้รู้ว่าอะไรเป็นของแท้อะไรเป็นของเทียมนั่นแหละ เขาเรียกว่าคัมภีร์กถาวัตถุเป็นการจำแนกแยกดู คัมภีร์กถาวัตถุถ้าเราได้ไม่อ่านในพระไตรปิฎกบางบทนี่แม่อ่านแล้วเพลินนะญาติโยม อย่างที่ท่านถามว่า เจ้าชายสิทธัตถะคือพระพุทธเจ้าใช่ไหมท่านบอกว่าไม่ควรพูดอย่างนั้น ถ้าเจ้าชายสิทธัตถะไม่ใช่พุทธเจ้า แล้วคือใครเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชนั่นเป็นพระพุทธเจ้าก็ไม่ควรพูดอย่างนั้น ถ้าว่าไม่ควรพูดคือไม่ใช่ เอาถ้าอย่างนั้นเจ้าชายสิทธัตถะไม่ใช่พระพุทธเจ้าคือใครคือพระพุทธเจ้า ปัญญาที่ไปรู้หลักอริยสัจธรรมสี่ประการที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นั้นชื่อว่าพระพุทธเจ้า ถ้าอย่างนั้นมาถ้ารูปกายไม่ชื่อว่าพระพุทธเจ้าแล้วการทำร้ายรูปกายก็ไม่ชื่อว่าทำร้ายพระพุทธเจ้าละสินี่ท่านกล่าวแก้นะ ท่านก็ตอบว่าไม่ควรพูดอย่างนั้น เมื่อรูปกายเป็นเมื่อนามกายเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารูปกับกายก็เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย นี่กถาวัตถุเป็นการถามและเป็นการตอบ ถ้าเราจำแนกแยกให้เห็นว่ากถาวัตถุเพื่อกระเทาะเปลือกถามเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ เรื่องที่ตั้งขึ้นมากล่าวเพื่อจะไปจำแนกแยกให้เห็นว่าอะไรผิดอะไรถูกนั่นเรียกว่ากถาวัตถุ ประกรณ์ที่6ชื่อว่า ยมกคำว่ายมกแปลว่าธรรมที่เป็นคู่นะธรรมที่เป็นคู่ก็มีปุจฉาถาม และวิสัชนาก็คือการถามการตอบพระธรรมเทศนานี่พระพุทธองค์ทรงถาม เช่นถามว่าธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งที่เป็นกุศลมีอยู่ธรรมเหล่านั้นทั้งหมดเป็นกุศลใช่เป็นกุศลละมูลใช่ไหม ธรรมเหล่าใดที่เป็นกุศลธรรมเหล่านั้นชื่อว่ากุศลละมูลใช่ไหม กุศลถ้าเราเรียนอภิธรรมได้แก่กุศลจิต21เจตสิก38ทั้งหมดชื่อว่ากุศลมูลใช่ไหมไม่ควรตอบอย่างนั้นนะ ตีเนวะกุศลมูลานินะ กุศลมูล3เท่านั้นชื่อว่า กุศลมูล ธรรมที่เหลือชื่อว่ากุศลแต่ไม่ชื่อว่ากุศลมูลกุศลมูลชื่อว่ากุศลก็ใช่ชื่อว่ากุศลมูลก็ใช่ การถามและการตอบอย่างนี้ท่านเรียกว่าคัมภีร์ยมกนะ ยมกะแปลว่าเป็นคู่นะเหมือนพระพุทธเจ้าแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ปราบพวกดิลถีชีเปลือยตอนที่ไปท้าทายพระพุทธเจ้าแสดงฤทธิ์ที่เมืองสาวัตถีก็เช่นเดียวกัน พระพุทธองค์ทรงเนรมิต ต้นมะม่วงนะปลูกต้นมะม่วงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ต้นมะม่วงมันใหญ่ขึ้นมาในเวลานั้น แผ่กิ่งก้านสาขาไปถึง60กิ่งเบ่งบานออกดอกออกผลคนทั้งหลายที่มาดูเก็บผลมะม่วงกิน แล้วพระองค์ทรงเนรมิตพระองค์เป็นรูปยืนรูปเดินรูปนั่งรูปนอนนะ อยู่บนต้นมะม่วงเสร็จแล้วแสดงท่อน้ำท่อไฟท่อลม ออกเป็นคู่เป็นคู่ การแสดงธรรมเป็นคู่คู่เขาเรียกว่ายมกนะยมกปกรณ์ อันนี้ว่าโดยย่อนะญาติโยมนะคัมภีร์ที่7เรียกว่าคัมภีร์ปัฏฐาน พูดถึงเรื่องธรรมทั้งหลายเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย เช่นเหตุปัจจโย ธรรมทั้งหลายเกิดขึ้นเพราะอาศัยเหตุถ้าปราศจากเหตุเสียแล้วธรรมเหล่านี้ก็เกิดขึ้นไม่ได้ นี่แหละญาติโยม การที่เราได้เอาพระอภิธรรมมาสวดมาสาธยายแม้จะฟังไม่รู้เรื่องตั้งใจฟังในงานศพ แต่จริงๆแล้วในงานศพนะเอามาสวดให้คนเป็นฟังเอามาสวดให้ญาติพี่น้องของเจ้าภาพงานศพได้ฟังเพื่อจิตจะได้เป็นกุศล แต่มันก็ยังว่าเมื่อสวดไปนานๆเมื่อคนไม่รู้ไม่เข้าใจมันก็เลยกลายเป็นประเพณีกันไป พระก็สวด โยมคิดว่าพระสวดเป็นภาษาพระฟังไม่รู้เรื่องโยมก็เลยไปคุยกันไอ้คุยค่อยมันก็ไม่ได้ยินด้วยนะ พระท่านสวดใส่เครื่องขยายโยมคุยค่อยไม่ได้ยินก็คุยดังๆเมื่อดังมันก็แข่งพระกัน พระก็สวดโยมก็คุยถามว่าทำอย่างนี้มันได้ประโยชน์อะไร มันไม่ได้ประโยชน์เลยพระสวดได้ไหมได้โยม พระสวดท่านก็ได้บุญของพระเพราะเป็นสมาธิกุศล เป็นการสาธยายพระพุทธวจนะคือบทแห่งพุทธมนต์ แต่ญาติโยมในสิไม่เคารพในธรรมและยังไปคุยสร้างบาปให้แก่คนอื่นอีกอย่างนี้ไม่ควรกระทำ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสเราควรจะได้ตั้งใจฟังหลับตาประนมมือหรือวางมือให้สบายแล้วก็นั่งฟังเสียงพระจิตจะได้เป็นกุศล นะ อภิธรรม7คัมภีร์ที่กล่าวมาวันนี้ก็คือสังวิทาปุกะยปะสังมาจากคำว่าธรรมสังคณีวิมาจากคำว่าวิพังสามทามาจากคำว่าธาตุกถาสี่ปุมาจากคำว่าปุคคลบัญญัติ ห้ากะมาจากคำว่ากถาวัตถุหกยะมาจากคำว่ายะมก เจ็ดมะมาจากคำว่าอาปะมาจากคำว่าปัฏฐาน เป็นการสวดและจะ ญาติโยมฟังแล้วเกิดบุญเกิดกุศลและจะได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปให้แก่ญาติพี่น้องผู้ล้มเสียหายตายเสียจากนี่แหละญาติโยมอาตมาก็จะได้นำสิ่งที่เป็นสาระเป็นประโยชน์ยังไม่ได้เข้าข่ายขอบของพระอภิธรรมนะ รายการอภิธรรมนำสุขวันนี้ ก็นำเสนอท่านผู้ฟังก็มาถึงช่วงท้ายรายการนะอาตมาก็จะนำเอาเกี่ยวกับธรรมะเกี่ยวกับพระอภิธรรม แล้วก็จะเริ่มต้นตั้งแต่จิตเจตสิกรูปนิพพานมาบรรยายขยายความวันละเล็กวันละน้อยญาติโยมก็คอยติดตามรับฟังกัน ว่าพระธรรมคำสอนที่เราฟังทุกวันมันเหมือนกับรับมีดนะญาติโยม มีดถ้าเรารับทุกวันมันก็เกิดความคม การฟังธรรมก็เหมือนกันวันนี้ฟังนิดหนึ่งวันพรุ่งนี้ต่อมานิดหนึ่งมันก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยนะ วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขหมดเวลาแล้วญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพผู้บรรยายต้องจากลาสาธุชนไปด้วยคำว่าอภิธรรมนำสุขลาทุกท่าน ขอผู้ฟังทางบ้านสุขหรรษา พูดทำคิดด้วยธรรมพระสัมมาใช้เมตตาขันติธรรมสุขจำเริญ ขอความผาสุกความสวัสดีความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนผู้สดับรับฟังโดยทั่วถึงกันจงทุกท่านขอเจริญพร